จากปมความเห็นต่างที่เกิดขึ้นค่ะทำให้อุตสาหกรรมจังหวัดพังงาพยายามชี้แจงขั้นตอนการขอประทานบัตรนะคะว่าขณะนี้ยังไม่สามารถระบุพิกัดได้เพราะว่ายังไม่สามารถไปสำรวจรังวัดพื้นที่ได้ค่ะพร้อมกับชี้แจงว่าหลังจากนี้จะมีขั้นตอนเปิดให้ชาวบ้านเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้น กรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรัฐสภาเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งอุตสาหกรรมจังหวัดพังงาสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพังงารวมทั้งตัวแทนชาวบ้านมาพูดคุยหารือร่วมกันหลังจากลงพื้นที่บ้านทองหลางตำบลหล่อยูงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา โดยประธานกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระบุว่าจากการลงพื้นที่พบว่าจุดที่จะขออนุญาตประทานบัตรเหมืองหินแกรนิตเป็นพื้นที่ป่าและยังมีแหล่งน้ำที่ชาวบ้านใช้ประโยชน์ สอดคล้องกับผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพังงาที่ร่วมลงพื้นที่ด้วยและพบว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติลุ่มน้ำชั้นที่2และ3
ตามแผนที่ทหารนะก็เรียก ป่าควนโต๊ะหลานะครับแหลมซำนะครับ มันก็ เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นที่2กับ3ที่ผมดูข้างบนหน่อยก็ชั้น2ข้างล่างก็ชั้น3นะครับ ก็ มันจะมีไอ้ควนโต๊ะหลาเนี่ยมันก็จะมีป่าเหลืออยู่แค่3หย่อม ไอ้หย่อมผืนใหญ่ที่เราเดินไปถึงชายป่านั่นก็มันก็เหลืออยู่ประมาณ276ไร่นะครับ ส่วนมากควนโต๊ะหลานี่มันก็จะกลายสภาพเป็นสวนยาง
ขณะที่ตัวแทนชาวบ้านขอให้ทางอุตสาหกรรมจังหวัดชี้แจงค่ะโดยยกพรบแร่ปี 2560 มาตรา 17 วรรค 4 ซึ่งระบุว่าพื้นที่ที่จะกำหนดให้เป็นเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมืองต้องไม่ใช่พื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือว่าป่าน้ำซับซึมซึ่งการประชุมล่าสุดยังอยู่ระหว่างขอความชัดเจนเกี่ยวกับคำนิยามของคำว่าป่าต้นน้ำหรือว่าป่าซับซึมแต่กลับมีความพยายามเข้าไปสำรวจและรังวัดพื้นที่ อุตสาหกรรมจังหวัดพังงาชี้แจงว่าหากอยู่ในพื้นที่ป่าต้นน้ำหรือว่าลุ่มน้ำชั้นหนึ่งจะไม่ได้รับอนุญาตอยู่แล้วส่วนจะอยู่ในพื้นที่ป่าซับซึมหรือไม่จะต้องให้ทางกรมป่าไม้เป็นผู้พิจารณา นอกจากนี้ยังมีขั้นตอนอีกหลายอย่างซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการสำรวจรังวัดเพื่อประกาศเขตแหล่งแร่ยังไม่ใช่การอนุญาตประทานบัตรให้ทำเหมือง
ขอประทานบัตรเริ่มต้นก็ต้องกำหนดเขตพื้นที่แต่ทราบว่าตอนนี้เราเข้าพื้นที่ไม่ได้เพราะมีการคัดค้านสุดท้ายแผนที่เรายังไม่ทราบเลยว่าคำขอจริงๆมันอยู่ตรงจุดไหนเนื้อที่เท่าไหร่สภาพเป็นยังไง การกำหนดแผนที่โดยการรังวัดเพื่อทราบเพื่อทำแผนเพื่ออะไรครับเพื่อไปดูว่ามันจะมีผลกระทบในระยะ500 เมตร3 กิโลเมตรมีอะไรบ้างมีแหล่งน้ำที่เป็นทรัพยากรยังไงบ้างเพื่ออะไรครับเพื่อจะไปทำผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ถ้าผลกระทบสิ่งแวดล้อมไปไม่ได้มีผลกระทบเขาไม่อนุญาตประทานบัตรก็อนุญาตไม่ได้
อุตสาหกรรมจังหวัดพังงายังย้ำว่ายังมีขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็นจากชาวบ้านในรัศมี 500 เมตรค่ะ
อุตสาหกรรมด้านกำหนดหลักเกณฑ์จำแนก
รวมทั้งยังต้องประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA
ทรัพยากรเนี่ย แหล่งแร่เนี่ยแหล่งต้นน้ำหรือป่าน้ำซึมซับ
จากชาวบ้านในรัศมี 3 กิโลเมตร สอดคล้องกับประธานกรรมาธิการที่ระบุว่าอยากให้ชาวบ้านใช้โอกาสนี้เป็นเวทีแสดงความคิดเห็น
แล้ว เข้าได้ครับเข้าได้
และยอมรับว่าที่ผ่านมา
ใช่ไหมเพราะว่าน้ำมันอยู่ใต้ดิน
เวทีรับฟังความคิดเห็นแทบทุกโครงการทำให้ชาวบ้านไม่เชื่อมั่นในระยะยาว
แล้วก็ผ่านสายท่อไปให้
จึงเสนอแก้กฎหมายเพื่อให้เวทีรับฟังความคิดเห็นเป็นแบบตรงไปตรงมา
เรากลับมาที่กระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่า มันมีกระบวนการที่เรียกว่าซื้อกันได้นะฮะอันนี้ครับ เราต้องทำการแก้ไขซึ่งยกตัวอย่างหนึ่งในการแก้ไขเนี่ย คือ การมีส่วนร่วมของชุมชนเนี่ยมันต้องดำเนินการโดย third party อะครับซึ่ง third party ก็คือหมายถึงว่าเป็นบุคคลที่3จริงๆไม่ใช่ณปัจจุบันเนี่ยให้ทางผู้พัฒนาโครงการไปว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาและบริษัทที่ปรึกษาก็มาทำการมีส่วนร่วมของชุมชน แล้ว ผลที่จากการมีส่วนร่วมชุมชนก็ส่งกลับไปให้เจ้าของโครงการ ซึ่งจะเห็นว่า ตัวภาคประชาชนที่คัดค้าน หรือว่าคนที่จะทำหน้าที่เป็น regulator หรือเป็นคนที่กำกับดูแลกระบวนการเนี่ยครับเขาแทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมเลย
สำหรับการขออาชญาบัตรผูกขาดสำรวจแร่และการขอประธานบัตรในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลหล่อยูง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ดำเนินการโดยบริษัทแร่ทองคำอันดามันจำกัด ได้รับอนุญาตให้เข้าไปศึกษาหรือวิจัยทางวิชาการ เพื่อสำรวจแร่อุตสาหกรรมก่อสร้างในพื้นที่ 350 ไร่ เมื่อปี 2563 ค่ะ